Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว อย่าถือว่าเราเป็นคนสำคัญ กาลาเทียบทที่ 6 ข้อที่ 3 เพราะว่าถ้าใครถือตัวว่าเป็นคนสำคัญ ทั้งๆที่เขาไม่สำคัญอะไรเลย เขาก็หลอกตัวเอง ในโลกนี้ คนส่วนใหญ่อยากจะเป็นคนสำคัญ เด่นดัง แต่มีบางสิ่งที่อันตรายยิ่งกว่าบาปที่มองเห็น นั่นคือการหลอกตัวเองฝ่ายวิญญาณ ซึ่งเป็นบ่อเกิดความเย่อหยิ่ง ลัทธิศาสนา และการหลงผิดในตนเอง เปาโลเขียนจดหมายเตือนคริสตจักรในกาลาเทีย ซึ่งเริ่มต้นด้วยพระวิญญาณ แต่กลับหันไปพึ่งพาการประพฤติตามบัญญัติแทนฤทธิเดชของพระเจ้า ท่านตะโกนเตือนพวกเขาว่า ถ้าท่านคิดว่าตัวเองดีพอ เป็นคริสตจักรที่สำคัญ ทั้งที่แท้จริงไม่ใช่ ท่านกำลังหลอกตัวเองอยู่ คนที่รับใช้ในพระนามพระเจ้า แต่ไม่ยอมให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรวจจิตใจของตนเอง เสี่ยงต่อการล้มลง โดยไม่รู้ตัว ในยุคที่เรามีผู้นำมากมาย ที่ฉาบหน้าด้วยคำพูดและกิจกรรม แต่เบื้องลึกภายในกลับว่างเปล่า ไม่มีการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณ ไม่มีน้ำตา ไม่มีความยำเกรงพระเจ้า หากเราคิดว่าเราเป็นคนสำคัญ ทั้งที่ไม่มีพระวิญญาณทรงสถิตอยู่ เราก็แค่เสียงที่ดังกังวาน แต่ไม่มีพลังของการเปลี่ยนแปลง วันนี้พระเจ้าไม่ต้องการให้เราหลอกตัวเอง แต่พระองค์ต้องการเปิดให้เราเห็นความจริง ไม่ใช่สิ่งที่เราคิดเอง ให้เราเห็นตัวเองในความสว่างของไม้กางเขน เพื่อเราจะไม่หลงตัวเอง แต่จะทุ่มเททั้งหมดเพื่อพระคริสต์องค์เดียว ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ